ครับผม ส่งงาน ปั๊มซัมเมอร์ ดี ซี วัตเรทเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์
แคบกันเรียนผาดงามกันไปเสียบลงเลยเดียว
แผงสามร้อยสี่สิบ วัตต์ สามแผงครับ
เดียวกันตัว
วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที งานน้ำครับผม วันนี้มีทีมงาน มาให้กำลังใจหลายครับวันนี้
ไฟคนแล้วเขาเขียน
รอบอยู่ สามพันสามร้อย
หาเงินยาก
เจ็ดสิบ ห้า รอบ
เงินหาเงินยากเนี่ยคน
เจ็ดจุดห้า แอมป์
ใครอย่างนี้
ตะกี้คนว่ามันแพงตะกี้แพงอีหลีซุ้มนะ
เจ็ดร้อยยี่สิบสามวัตต์ เก้าสิบห้าจุดเก้า โวลต์ครับ
แพงเดี๋ยวนี้เอียงมันหลายใช้โทรศัพท์มือถือออกไม่ไม่นะมีปัญญาซื้อบ่
อุปกรณ์ภายในตู้ครับ เบรกเกอร์ แล้วก็เสิร์ชกันฟ้าผ่าครับ
โอ้
นี่เก็บสาย
เดี๋ยวนี้พอฝ่ามือนี่สองพัน
ฝังพื้น
พอฝ่ามือนี่สองพันเก้าก็โทรศัพท์อ่ะแบตห้าพัน
ปลาตายครับ
ใส่ลงไป
พอเลยเอาน้ำมาใส่สา ดูปริมาณน้ำครับ พุ่งครับ ท่อออกนิ้วครึ่งครับ
ยับรักอีกทีวันเลย
กำลังใจเยอะครับผม
อันยุทธที่น่าโคตรไปยับรักข้างกันออกอีก
แล้วก็วันนี้มาอยู่บ้านตรงตวนครับผม บ้านตรงตวน อาจจะไปแก้อีกชุดหนึ่งไปแก้เพิ่มจากสองเป็นสามแผงครับผม รอชุดต่อไปอันนี้ จบไปแล้วครับชุดหนึ่งครับนี่พ่อได้พ่อน้ำ <laughs> มัดมือมาเวียนแล้วพ่อปะเนี่ย
ไม่ปั๊บมันดูดสั้นๆใจร้ายมันดูดก็ขึ้นเนาะ
บ่ตายแล้วครับปลาจักหน่อยปล่อยปลาได้เลยครับบัดนี้
สมัยเล่าล่ะสนุกสายพันธุ์
หาต่อมันยังบ่สุดเนาะ
ก็เดี๋ยวมาได้
ได้กันครับอะไรกัน